ได้ยินเสียง
อะไร
เป็นแปลก
กูใส่หูฟังอยู่
เมียด่าเว้ย รวยแล้วเมียด่า
ไม่น่าโดน ไม่น่าโดนอีก <laughs> อยู่
รวยมันติ่ม
เดี๋ยวไปดิ
เนี่ย อยากติดแบบเช่นไหนจริงๆเลยวะ
โอ้ไม่เคยมีอ่ะผมแบบเนี้ยไอ้
ๆเออ ไม่อยาก
อยากมีอะไรเงี้ย
เหี้ย
ไปเป็น
มึงกลัวไง
อย่างนั้นไปจิ๋วมาดิ
อะไร
วาโลไอ้เหี้ย อะไรอยู่นะ
มาโลอีกแล้วเหรอ
ไม่เล่นก็บอกไม่เล่นแค่ถามว่าเล่นไหม
อยู่ไม่อยู่ เอาเกมอะไร
เฮ้ยอะไร
อะ
ก็มา
อะไรวะ
ก็เข้าสิไอ้สัตว์
เขียนว่าอะไรนะ อะไรวะ มองไม่เห็น
อืมกลัวจัด มันติ่มป่ะอย่างเงี้ยจิ๋วติ่มป่ะ
มันไม่ใช่เอาจริงนะเว้ยมันไม่ใช่เพื่อนกู
อ่า
ว่าเนาะ ไม่ได้ กูมีแล้วก็เลย เพื่อนกูตบตั้งแต่เทปแรกแล้วอ่ะ
โอ้มันกดอีไม่ติดหรอ
จะได้เล่นไหมนี่
รอมึงอ่ะ
กูมาแล้วเชิญไม่ได้
พี่แก้ไม่เข้าเลย
เอาเชิญ
ไม่เข้า พ่อมึงอะไหน
เชี่ย
กูอยู่ในห้องกับมึงเนี่ย
อ่า
ไม่หมายถึงไอ้จิ๋วไม่เข้าเลย
ไอ้
อ่าไม่ไว้
เหี้ย
เขาได้ไงล่ะพี่ยังไม่เชิญกู
เจอแล้วควายเอ้ย
ไหนไหน
ใครเล่นอีกไหมเนี่ย
เฮียลาดเล่นไหม
เลย
เล่นไม่ได้เมียมันด่า
มันยังไม่ได้กด
ก็เลยนะใครเข้าได้พีเล่นป่ะ
ไอเอาเดลมาเอารหัสไปเล่นนะเพื่อน
อ๋อโอเค เต็มว่ะไม่พอ เดย์มันไม่เล่น
เวลาหมดแล้ว
เดย์มันไม่เล่น มันไม่อยู่
เดมเล่นกับ
มันเล่นกับเพื่อนมัน
มันเล่นกับเพื่อน
มันยืมรหัสกูไป
เออ
เดมเล่นกับเพื่อน
เกี่ยวมันไม่รู้เฮียอะไรเงี้ย เล่นพลัมบิดเดี๋ยวอะ อยากได้ตัวอาว่ะตัวอาหาไม่เจอ หมดแล้ว ไอ้ข้างกลัวเมียมากร่างกลัวเมียมาก โอ้ย เกมไหนนะ เกมก็สักตีเลย เคียวนี่เฟียวปะวะ ไอ้เคียวยมทูตมันเฟียวปะไอ้แกม เคียวยมทูตอะ
ชื่อมาโทษก็เท่นะ
เออ
Match found.
เออเป็นง่ายไง
ไม่ใช่ทักยาวนะ บี บิส ตัวอะไรดีวะ นัมเบอร์เดี๋ยว แท็บสอง แท็บสอง
Go. Let's go.
เจ็ดเดี๋ยว
ไอ้จิ๋วไม่เรียกตัวหรอไอ้สลัด
ถ้าจิ๋วไม่เลิกนะมีตัวเลิกสองตัว
อ่ะไม่มีสแกนเหี้ยอะไรเนี่ย
แล้วแกอะไรน่าหนีออกไปเล่นกัน มันยังไงเฮียแล้วเขาเล่น
เล่นสายไหนล่ะ
สายล่าง
เออ
สายบน
คอม ควย
ลาด
Viper, don't pretend you're not happy to see me.
ไอ้เหี้ยเอ้ ย
You're smiling on the inside, I know it.
เออ
เป็นกรรม
ใช่ว่ากลัวแล้ว
เอาไปสอนเด็กกันหน่อยดิ